สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสกุลสุผลสุมองสุบอลวันนี้กับพ่อกันคือก็พี่น้องกับซองแม่น้องไว้ยู่เนาะแต่ว่าพ่อกันยือสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขามาลงตลาดเมือแหลกพี่น้องตลาดบ้านอำเภอจะได้พ่กมาให้เือเขาได้จำมวใจยมูพี่น้องแล้วก็ลูกลูกซิ้นีเนาะลูกซิ้นแล้วก็ผักมันแตกเนาะพริก cú cồn còn lằng lơ mà thím nọ, cái <laughs> bầy nhạn nhạn sao sao này thím nọ, đây, bên đây đi เข็ดหน่อยที่เนาะให้ดีเข็ดหน่อยมาให้ปุ้มได้ละพาบัง <c oughs> เอามาก็เคอซื้อ,อหรอทุ่งพัลละเข็ดเออ เอ็ดอาสี่่จากอันหวานมาเอ็ดอันต้มข้าวเปอทุงทอองอ่งทะเลน่ะเนาะรอไปเบิง้งให้มันสุดอันนี้จะเป็นลางห้องใส่นะพี่นองให้ดีตลอดเลยคนเข้าวเม่ามาุนเอนาะ เลาผักปลาหนิมพี่้องปลาหนิมปลาดุกขึ้น้อยมีโหลเขาไ่ขายแต่ตัวไนตัวน้อยมีปะขายไหนแล้วโหเก้าสิบบาทเก้าสิบเนอะ ห้อง2กะไรอย่างเนาะห้องหาย่า นี่พี่น้องเป็นลานห้องเขามันหลงขัางแหลกนะพี่น้องะสิได้ไหายหรือไม่ได้ไหายคนจะมีไฟลายพี่น้องดูซีนพี่น้องว้ายขวันกระตากใไรเด้อพี่น้อง เป็นส่งหอมนักศึเนาะกำลังสิบบ้านราคามาแต่งทุ่งละสาวนักศึกษาจามหัวใจในละห้าบาทเนาะไม่แพงค่ะแดงอมต้องพี่กศึกมาซื้อซอยเด้แลพี่น้องเด้อ ผู้คนกำลังเริ่มมาพี่น้งองสะทวอนห้องไห้กระไล่ปลาปพี่น้องหล่อสมบรรยากาศมาพี่น้องดูในาลานลานเขาก็งเงียบขนาดพี่น้งองคนกะกายยุติ้วแต่ว่า คนก็นมีเวพุ่นล้านของใส่แล้อคนไลายพี่น้องเลยคนไลายได้ล้านของใส่กับลัานผักนี่ก็ได้หายดีพี่น้องเลนผักนี่ก็ข้ขาวตระลมพันพี่น้องเลยขอ,องสำปูเขาหน่อยไลายไลค์ลค์แบ่งนมกันพี่น้อง

ใส่ก่ะใส่วไม่ใชเปาอีกเนามันยิ้มมันมันมีงับเลยในป่ามันอะวังทายนันดีเนาะจัดได้วยี่ยาด้ยังเนาะคุณสมัยมาได้ิ

ขุดนกำเริ่มเย้ลายไปเลยพี่น้องเอ้แมวให้ในข้างวัดพี่น้องเข้าไปข้างวัดตลาดประจำวันพี่น้องให้แต่วันผุดเสดบิลี่พี่น้องในคราวนี้นะไรไปไปกอกพี่เล่าก็นี้กับพี่น้องเอ้ อย่าอออรอป่าเียอันนี้มาโทรเนรอก็รอไม่ได้พี่น้องมันไม่ได้ไกลพื้นที่ชินนอยนึงคนก็นมีงถอย้าย นีุ่ศดานุน้องอวีน้อเงเออถึงเลนะเลยนะแม่อรอสปเบหนแะล้ว,วไฮดีกดคค็คือเงินล้านของใส่พี่น้องเว้ไฮดี มาพอนล้านแล้วพี่น้องตอนพอน้องมาอยู่อยู่นั้นได้หายพี่น้องพอน้องมาอยู่เท่าล้านปุ๊บจะลูกค้ามะฮีปปุ๊บคือเราต้องไปรอต่ออีกพี่น้องอยู่ล้านมีได้อยู่ล้านแล้วมีได้หายพี่น้องรอต่ออีกอ่ะเล็กตาอยู่สองหน่วยพี่น้องอืมหุ่นวางอยู่ถึงกระกตาเราเล็กระตา มาซองหน่อยเนาะฮ่าตำรวจต่อไปเนาะฮ่าหลอกบึงหมดไปควันกับหมาวะตำรวจบ,บึงเลยเลยสิน้ะกับเข่าสำเร็จลูกน้องเข้ามันไกป

คนกันยังไลยอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าก็สื่อแต่ล้านนั้นมงสื่อพี่น้องเลยร้านค้าก็อะายแต่ว่าทุกคนเขาก็สื่อแต่มงสื่อร้านเขาก็เขามีก๋วยห้าวปเต่าพี่นอ้องหางกายที่สิพี่นอ <c oughs> ้องตรงตลาดเมืองแดกพี่น้องมียามานปลาพี่น้อง พอด่นกเขาฝากในเดอ้อพี่น้องช่องแม่น้องวายุฝากก็ไล่ก็เสก็ติดตามคอนเดนเอร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใ,ใจเพื่อได้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จำนี่เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าบายดี